สวัสดีค่ะพี่น้องพบกับใจสั่งหวยพารวยคือเก่าเด้อค่ะพี่น้อง มื้อนี้ใจสิพาพี่น้องมาคำนวณแนวทางหวยฮานอยของวันที่ 7 กันยา 64 ค่ะพี่น้อง ก่อนไปคำนวณเนาะค่ะเนาะมาฟังคำเตือนค่ะ คำเตือนโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม เด็กอายุต่ำกว่า 18 ปี ควรได้รับคำนี้แนะนำ วิดีโอนี้ทางช่องหาสถิติการคำนวณตัวเลขย้อนหลัง และจัดทำขึ้นเพื่อเป็นแนวทางเท่านั้น ไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิดค่ะ เดี๋ยวพี่น้องก่อนเราไปคำนวณวันที่ 7เนาะค่ะเนาะมาเบิ่งก่อนพี่น้องว่า วันที่ 6 เข่าบอเนาะค่ะเนาะ วันที่ 6 นะคะ จะให้เด่นเฉพาะกิจ 4 กับ 3 พี่น้อง บน 7 6 7 ล่าง 9 4 นะคะ เด่น 4 เข่าพี่น้องแล้วก็ 6 7 จะให้ 7 6 นะคะ เข้าตัวกลับพี่น้อง 9 4 เข่าค่ะ เข่าล่าง เข่าทั้งบนทั้งล่างเนาะค่ะเนาะ เด่นพิเศษ 3 กับ 2 เนาะค่ะ บนออก 0 4 8 ล่าง 3 1 เข่า 3 พี่น้องแล้วก็เข่าคู่ 84 เนาะค่ะ เข่าตัวกลับพี่น้อง เด่นปกติ 4 กับ 3 รอบนี้บ่เข้าค่ะตัวเด่นแต่ว่ามาเข้า 8 2 2 8 ตัวกลับค่ะล่าง 15 นะคะ 1 มาเข้า เด่นรวมพี่น้อง เด่น VIP 1 กับ 0 เนาะค่ะเนาะ เข้า 47 ค่ะพี่น้อง 74 เนาะค่ะ เข้าตัวกลับของ 74 ล่าง 12 เข้า 1 พี่น้องตัวเด่นเนาะค่ะเนาะ เด่นรวมนะคะ เข้าทั้ง 2 และ 1 ค่ะพี่น้อง 2 เข้า ตัวนี้ค่ะ เด่น VIP นะคะ 2 แล้วก็มาเข้า 1 1 2 2 1 ค่ะพี่น้อง มาค่ะ มาคำนวณของวันที่ 7 พร้อมๆกันค่ะ 7 กันยานะคะใจก็สิเอาผลการออกรางวัลของวันที่ 6 กันยามาคือเก้าพี่น้อง 4 ตัวบนเนาะค่ะเนาะ ปกติพิเศษ VIP เอามาบวกกันค่ะพี่น้องคือเก้าค่ะ 7 บวก 7 บวก 2 บวก 8 บวก 1 บวก 4 บวก 8 บวก 5 บวก 1 บวก 4 บวก 7 เนาะ พี่น้องก็เบิ่งไปพร้อมๆกันเด้อค่ะเด้อ ใน 54 ค่ะ 54 ถอย 53 นะคะ เพิ่ม 55 คือเก้าพี่น้อง หาบ่เอามาใจบ่เอามาเนาะพี่น้องอยากจับ 3 ตัวพี่น้องก็เอามาได้เด้อค่ะเด้อ เจ๊ก็สิเอามาแต่ 2 ตัวคือเก่าค่ะพี่น้อง 31 ถึง 39 นะคะ 31 32 33 34 35 36 37 38 39 41 42 43 44 45 46 47 48 49 51 52 53 54 55 56 57 58 59ลองมาจับคู่หาความน่าจะเป็นพี่น้องคะ31ถึง39เนาะค่ะเนาะ เจมัก39ค่ะพี่น้อง กับ34เนาะค่ะเนาะ37ก็มักได้พี่น้องอ๋อมักอีกมักก็ได้พี่น้องบ่นั่นก็บ่เป็นหยังค่ะพี่น้องบ่มักก็บ่เป็นหยังเด้อค่ะเด้ออันนี้ใจมักเนาะพี่น้องเนาะ41ถึง49นะคะ41ถึง49ใจก็มัก43คือเก่าเด้อพี่น้องตัวกลับที่334เนาะค่ะเนาะ 46ค่ะ51ถึง59นะคะ เสียงสิเบาแน่เด้อค่ะพี่น้องค่ะพี่เพิ่นนอนแล้วเนาะค่ะเนาะใจคอเพิ่นอัดเนาะค่ะเนาะ51ถึง59นะคะพี่น้อง พี่น้องมักตัวใดค่ะใจมัก59นะคะ54นะคะ ค่ะพี่น้อง มาเจาะเด่นด้วยกันค่ะเจาะเด่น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 เลยค่ะพี่น้องเข้าทุกน้อยเนาะค่ะเนาะมื้อวานนี้บ่เข้าน้อยหนึ่งค่ะบ่เข้าน้อยปกติเนาะค่ะเนาะตัวเด่นเนาะค่ะเนาะ เด่น เฉพาะกิจนะคะใจให้0กับ9ค่ะพี่น้อง เด่นพิเศษนะคะ3กับ2เด่นปกติ4 3มาอีกแล้วพี่น้อง4กับ3มาอีกแล้ว เด่น VIP นะคะพี่น้อง7กับ6 7กับ6นี่มาดีๆได้พี่น้อง นี่ค่ะ เบิ่งทันบ่พี่น้อง แคปไว้ก็ได้เด้อค่ะผู้ใด เบิ่งบ่ทันก็แคปไว้เนาะค่ะพี่น้องผู้ใดบ่มักก็ เลื่อนผ่านเด้อค่ะพี่น้องค่ะบ่ว่ากันเนาะค่ะเนาะต่างคนต่างมักต่างคนต่างชอบเนาะค่ะเนาะ เด่นรวมวันนี้นะคะเด่นรวมทุกน้อยเลยนะคะพี่น้องทุกน้อยเลยนะคะ4กับ3พี่น้อง มื้อนี้มาคำนวณไว้แต่ยามมื้อแลงค่ะยามมื้อเช้าก็ ย้านตื่นสายเนาะพี่น้องเนาะย้านเข้างานบ่ทันค่ะ <laughs> ค่ะพี่น้องทันบ่ค่ะ คลิปนี้ใจกระเสียวไว้ซ้ำนี้นะคะพี่น้องฝากพี่น้องกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ใจในเด้อค่ะ กดกระดิ่งติ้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 งไว้น้ำค่ะพี่น้องเพื่อบ่พลาดคลิปต่อไปเนาะค่ะเนาะใจกะลงคลิปให้ทุกมื้อก่อนเข้างานนะคะ เวลาประเทศไทยก็ตี 5นะคะ เวลาประเทศญี่ปุ่นก็7 โมงเช้านะคะ พี่น้องคะ ขอให้พี่น้องโชคดีค่ะ สวัสดีค่ะ